มาพิสูจน์ว่าจำเลยมีความผิดนะครับฝ่ายจำเลยก็มีหน้าที่ หาหลักฐานมาหักล้างว่าตัวเองไม่ผิดเห็นไหมฮะ ส่วนทนายที่แต่งตั้งไปนะฮะก็ไปช่วยอัยการ นะเป็นผู้ช่วยอัยการพูดง่ายๆว่าอัยการนั้นยังขาดตกบกพร่องอยู่ไหม ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยเมื่อวานนี้ก็ไปที่กกอกนะฮะก็ไปให้กำลังใจแม่น้องชมพู่ ในวันนี้แน่นอนครับทางทีมงานของแม่น้องชมพู่ก็คือเป็นทนายความก็เปิดตัว ว่าจะมาทำหน้าที่นะฮะและก็จะเป็นทนายที่สามารถวัดเหวี่ยงกับทางทนายสิทธาหรือน้องต้อมได้ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการแต่งตั้งทนายความในคดีที่อัยการเป็นโจทก์นะฮะแล้วก็ยื่นฟ้อง ในคดีกกอกเดอะซีรีส์ พี่น้องครับวันนี้เรามาคุยเรื่องประเด็นข้อกฎหมาย การที่ แม่ชมพู่ไปแต่งตั้งทนายความนั้นก็จะสามารถใช้ในชั้นไหนครับที่ผมพูดไปแล้วเมื่อวานก็ชั้นสอบสวนในกรณีให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมนะฮะและชั้นอัยการในกรณีที่ประสงค์จะให้สอบสวนในกรณีที่สำนวนของตำรวจ ไม่แน่นหนาสามชั้นศาล ชั้นศาลนี่สำคัญนะครับกรณีดังกล่าวการแต่งตั้งทนายความเข้าไปในชั้นศาลนั้นต้องถือเอาคำฟ้องและพยานหลักฐานของอัยการโจทก์เป็นสำคัญ ทางฝ่ายตัวทนายนั้นก็จะเป็นกรณีที่มีหลักฐานเพิ่มเติม แต่พระเอกตัวจริงในคดีนี้นะครับนั่นก็คืออัยการนะครับไม่ใช่ทนายที่แต่งตั้งไป ทนายแต่งตั้งไปนี้เป็นเพียงแค่ตัวประกอบนะครับถ้าหากเป็นพระเอกนะหนังแสดงหนังนะครับ มีนางเอกพระเอกนะฮะถ้าหากฝั่งจำเลยเป็นคนร้ายนะตัวเอกและฝั่งทาง อัยการโจทก์เป็นพระเอกอัยการโจทก์จะเป็นพระเอกนะฮะก็คือเป็นตัวหลักสำคัญในกลไกในการที่จะนำสืบพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีการสอบสวน มีการสืบสวนและก็สอบสวนไว้นะครับ ถ้าหากทางฝ่าย แม่น้องชมพู่แต่งตั้งทนายไปแล้วนะครับ จะไปดำเนินการนอกเหนือจากสำนวนก็ไม่ได้ ต้องถือเอาข้อเท็จจริงนะฮะทั้งหมดในสำนวนคดีที่อัยการนั้นเป็นผู้ ฟ้องร้องนะครับ พูดง่ายๆก็คืออัยการเป็นตัวหลักในการทำคดี แต่ทางอัยการก็อาจจะพลาดพลั้งนะฮะและก็อาจจะมีช่องว่างไหนบ้างที่ยังไม่ครบถ้วน ก็เป็นเหตุทำให้ทางฝ่าย ซึ่งเป็นผู้เสียหายก็สามารถที่แต่งตั้งทนายเข้าไป ก่อนแต่งตั้งทนายก็ต้องมีการยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ก่อนนะครับคดีนี้ศาลให้อนุญาตอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมได้ ถ้าหากคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์นะครับ ร่วมนะฮะถ้าหากอัยการ เเห็นว่าเป็นกรณีที่จะมาทำให้สำนวนเสียหายจะปฏิเสธได้ไหมไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะมันเป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ที่กฎหมายเปิดช่องไว้ ให้ผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยสามารถร้องขอเข้าเป็นร่วมเป็นโจทก์ร่วมได้นะครับเข้าร่วมเป็นโจทก์นะภาษากฎหมายเขียนคำร้องว่าขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับ คือโจทก์หลักๆเนี่ยคืออัยการซึ่งเป็นนายแผ่นดินนะคือแผ่นดินเป็นโจทก์นะคดีนี้นะครับ ดังนั้นทางแม่น้องชมพู่ก็ยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์นะร่วม ก็เป็นกรณีที่ต้องนำพยานหลักฐานเพิ่มเติม จากที่ทางตำรวจไม่ได้สอบสวนไว้ และก็ประเด็นที่ทางตำรวจและก็ส่งให้อัยการและก็ยังไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ก็สามารถระบุพยานสืบในส่วนอาญาได้ด้วยนะแล้วก็สามารถซักค้านพยานนะครับในประเด็นที่อัยการซักค้านแล้ว ไม่สมบูรณ์ แต่จะไปถามความต่อนะฮะจากอัยการก็ต้องระบุนะฮะระบุ ระบุด้วยในบัญชีพยานว่าจะเอาใครเป็นพยาน อย่างตัวแม่น้องชมพู่นี้ก็ถือว่าเป็นพยานอยู่แล้วในฐานะผู้เสียหาย ก็จะมีพยานต่างๆที่ตำรวจสอบไว้นะครับอัยการเขาก็จะพินิจพิจารณาว่าจะเอาใครเป็นพยานนะพยานก็มีพยานบุคคล นะที่เป็นประจักษ์พยานมีไหม ถ้ามีประจักษ์พยานก็เป็นพยานแวดล้อมที่อยู่ใน บริเวณเกิดเหตุและก็ พยานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็คือมีความเห็นในกรณีการตรวจ ยึดนะขนและการการตรวจยึดต่างๆพวกนี้ เครื่องจับเท็จอย่างเงี้ยนะครับมีการตรวจ คำพูดของลุงพลในกรณีที่พูดตรงไม่ตรงอันนี้อัยการผู้ผู้เชี่ยวชาญก็จะมาให้ความเห็นนะครับ และก็ยังมีประเด็นอีกเกี่ยวกับอะไรครับ พยานบอกเล่า ก็เป็นกรณีที่ตำรวจคือพนักงานสอบสวนเป็นคนสอบสวน คดีทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ตัวผู้เสียหายนะคือแม่น้องชมพู่ นะครับและสอบพยานแวดล้อมพยานผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะมาเบิกความสนับสนุนนะครับการกระทำความผิดที่เขาสอบสวนมาเป็นพยานปากสุดท้ายนะว่าใครเบิกความหนึ่งสองสามสี่ห้า นั่นแหละครับนั่นคือหลักขั้นตอนในการทำงานแต่ ทนายแต่งตั้งไปก็จะไปดูแลในส่วนไหนครับที่บอกว่าถ้าหากประสงค์จะเรียกร้องนะครับค่าสินไหมทดแทนโดยไม่ต้องไปยื่นฟ้องเป็นคดีแพ่งต่างหาก ก็สามารถยื่นคำร้องตามมาตรา สิบสี่ทับหนึ่ง ก็คือเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้เลย คำร้องเรียกร้องค่าสินไหมก็ถือเป็นคำฟ้องในในส่วนแพ่ง นะทางฝ่ายลุงพลก็ต้องแก้ข้อกล่าวหาว่ากระทำความผิดไหมแก้ง่ายๆคือก็คือว่าหนึ่งคือถ้าหากไม่ได้ละเมิดไม่ทำความผิดก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายส่วนแพ่งอยู่แล้วคงแก้ประมาณสั้นๆนะครับประมาณนี้ คือหลักๆนะคดีที่จะเป็นตัวจักรสำคัญในการทำให้คดีนี้ชนะหรือแพ้เนี่ยขึ้นอยู่ที่ไหนครับขึ้นอยู่อัยการ อัยการจะเป็นตัวจักรสำคัญ ถ้าหากมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัยการก็อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทนายโจทก์ร่วมก็มีส่วนร่วมอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยเป็นของฝ่ายนะครับของอัยการคนรวบรวมมาทั้งหมด จากการที่ตำรวจเป็นคนสอบสวนสืบสวนและส่งให้อัยการนะครับ ส่วนถ้าหากส่วนไหนตรวจสำนวนดูแล้วนะครับมันยังไม่ครบถ้วนกระบวนความในการที่จะเอาผิดก็สามารถระบุได้ คือทางตัวทนายความที่จะขอเข้าเป็นโจทก์ร่วม จะไปช่วงได้ไหนครับก็ต้องมีการฟ้องก่อน นะฮะต้องมีการยื่นฟ้อง ถ้าหากว่ายื่นฟ้องนะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเมื่อ ทางแม่น้องชมพู่รู้ว่าอัยการเนี่ยยื่นฟ้อง ก็ต้องยื่นคำร้องเข้าไปต่อศาลขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะถ้าศาลอนุญาตแน่นอนครับ ก็อาจจะยื่นคำร้องขอนะครับเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ในวันเดียวกัน นะทาง ศาลก็จะพิจารณาคำร้องแล้วก็อนุญาตแล้วก็ส่งหมายนะครับสำเนาคำร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่ทางฝ่ายจำเลย ว่าจำเลยเนี่ยจะให้การหรือไม่ให้การยังไงนะครับถ้าให้การก็ต้องให้การเป็นลายลักษณ์อักษรเข้ามาว่าที่เขาเรียกร้องค่าเสียหายเข้ามากี่แสนกี่หมื่นกี่ล้านนะครับคุณจะให้การปฏิเสธหรือให้ยอมรับผิดส่วนทางแพ่งนี่ก็เป็นกรณีปกตินะครับ หลักๆพี่น้องอย่าไปตกใจคดีแม่น้องชมพู่นี้ถ้าหากเฟก เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เชียร์ฝ่ายแม่น้องชมพู่นั้น คนที่ทำสำนวนหลักก็คืออัยการนะฮะคือทนายแผ่นดิน ไม่ได้ว่าทนายต้องเอาทนายชั้นเซียนต้องจ้างทนายเป็น หนึ่งล้านสองล้านสามล้านนะครับถ้าหากจ้างมากี่ล้านก็ช่างครับ ถ้าหากอัยการนะครับนะครับ ไม่ทำคดีหรือทำคดีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มีประโยชน์ สำคัญคือสำนวนนะฮะสำนวนที่สอบสวนไว้ สืบสวนไว้สอบสวนไว้ตั้งแต่ต้นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปทำสำนวนเองได้อันนี้ก็เป็นกรณีที่ทางอัยการนะครับ ฟ้องตามสำนวนสอบสวนของตำรวจเว้นแต่ว่าไปแต่งตั้งและก็ไปยื่นฟ้องเองต่างหากนั่นแหละครับ สำนวนก็จะแตกต่างกัน ถ้าหากความผิดเดียวกันนะครับ จะไปฟ้องเองกับเอาสำนวนตำรวจอันนี้ดีกว่าก็สำนวนตำรวจดีกว่าครับเพราะว่ามีการสอบสวนพยานไว้และก็มีหลักฐานมากมาย อย่าลืมว่าพยานหลักฐานที่เอาลงโทษจำเลยได้นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพยานบุคคลอย่างเดียว วัตถุพยานก็สามารถเอาผิดนะจำเลยได้ อย่างกรณีง่ายยกตัวอย่างนะครับ นายกเนี่ยแทงนายขอตาย นะฮะแทงตายก็ไม่มีคนเห็นครับ เป็นเพื่อนกันกินเหล้าอยู่ด้วยกันไม่มีคนเห็นแทงเสร็จปุ๊บเอามีดแทง แทงเสร็จยังไม่พอปาดคออีกฮะปาดคอบังเอิญว่ามีดนะฮะ ที่ปาดนะฮะ มาโดนนิ้วตัวเองนะเลือดไหลนะครับบาดบาดเสร็จแล้วก็ทิ้งมีดลงไป แล้วก็หนีนะฮะหนีไป หนีไปแล้วก็ ในช่วงที่ปาดนะครับ ก็มีเลือดตัวเองตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุแล้วอยู่ที่ด้ามมีดของมีดด้วยนะครับ ก็ไม่มีใครเห็นว่าใครเป็นคนปาดคอหรือแทง คนตาย ในในกอเนี่ยนะแทงแล้วปาดคอในขอ แต่ต่อมานะครับตำรวจก็ต้องสืบสวนนะสืบสวนว่าใครคือคนร้ายก็ต้องแสวงหาบุคคลที่จะมารับโทษเขาต้องดูนะครับดู วัตถุพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุมีไหมอ้าวก็ปรากฏว่ามีมีด มีดนะเขาก็ไปตรวจดูลายพิมพ์นิ้วมือมันไม่ใช่ลายพิมพ์นิ้วมือของคนตายแล้วก็มีเลือดนะครับ เลือดที่ติดอยู่กับ ด้ามมีดนั่นแหละครับ ด้ามเลือดมีดคราวนี้ก็มีคนเห็นเห็นว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในกอในขอเนี่ยเดินไปด้วยกัน ไปทำไมครับ ไปกินเหล้าอยู่กลางทุ่งนาสองคนแค่นี้ครับขณะแทงไม่มีคนเห็นนะครับเพียงแต่ว่ามีนิติวิทยาศาสตร์ก็คือ ดี เอ็น เอ ของเลือด นะครับที่ปรากฏอยู่ด้ามมีดแล้วรอยพิมพ์นิ้วมืออยู่มีด ตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นพยานวัตถุนะครับที่สามารถเอาผิดได้ นะก็ตรวจสอบและพิมพ์นิ้วมือตรวจสอบเลือดแล้วก็เมื่อทางนายกเนี่ยต้องสงสัยว่ากระทำความผิดเขาก็เอานายกมานะเอาเลือดไปตรวจปรากฏว่าเลือดตรงกันนั่นแหละครับ ไม่มีใครเห็นนะครับว่าขณะแทงหรือปาดคอเนี่ยนายกเป็นคนแทงและปาดคอแต่มันเป็นกรณีคือข้อสันนิษฐานทางกฎหมายว่าเลือดอยู่ในมีด และก็มีด้ามมีดปรากฏว่ามีพิมพ์นิ้วมือ ก็สามารถที่จะเอาผิดนายกได้เห็นไหมฮะอันนี้คือไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยาน คดีอาญาเนี่ยครับมันต้องรอบรับฟังให้รอบด้านการเป็นจำเลยนะครับ ว่าตัวเองถูกกล่าวหาไม่ทำความผิดต้องดูองค์ประกอบความผิดให้ชัด นะครับว่าตัวเองนั้นถูกกล่าวหาว่ายังไง และการต่อสู้คดีอาญาพี่น้องประชาชนที่รักครับผมบอกตรงๆเลยว่า มันมีแนวทางการต่อสู้อยู่สองแนวทางหนึ่งนะครับ อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ไม่ได้ทำความผิด สองนะครับ ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนั่นก็หมายความว่าขณะมีการตายเกิดขึ้นหรือมีการแทงกันเกิดขึ้นคุณอยู่ที่เกิดเหตุแต่คุณไม่ทำความผิด นะสอง มีการตายเกิดขึ้นหรือมีการแทงกันเกิดขึ้นตัวคุณไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ นั่นก็คืออ้างฐานที่อยู่นะครับการอ้างฐานถิ่นที่อยู่เนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานเหตุผลรองรับเพียงพอแก่การรับฟัง การสู้คดีอาญามันมีสองประเด็นเท่านั้นนะครับ ในกรณีว่าถึงแม้อยู่ที่เกิดเหตุนะครับแต่เราไม่ทำความผิดคนอื่นทำความผิดนี่ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ แล้วก็มีเหตุเกิดขึ้นนะมีการตายเกิดขึ้นมีการแทงกันเกิดขึ้นแต่เราไม่อยู่ที่เกิดเหตุเราอยู่โน่นอยู่จังหวัดอื่นครับก็มีพยานหลักฐานมาหักล้าง ประมาณนี้ครับ และก็ที่ผมมาพูดวันนี้ว่าพี่น้องประชาชนอย่าหลงประเด็น ประเด็นคือจริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะมาดูแลสำนวนนะฮะคดีแม่น้องชมพู่เนี่ยก็คืออัยการครับไอ้ทนายที่ไปเสนอตัวไปทั้งตัวผมด้วยเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ บทบาทเล็กๆนะครับแต่ก็มีความสำคัญนะฮะแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ว่าประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสำนวนหลักฐานต่างๆในคำฟ้องหลักฐานต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมาจากการสอบสวนตำรวจนะครับ ก็เป็นกรณีที่ออกมาพูดพี่น้องเข้าใจ หลายคนจะหลงประเด็นว่าโอ้ตัวหลักของคดีนี้แต่คือทนายที่แม่ชมพู่แต่งตั้งไปไม่ใช่นะครับ ตัวหลักจริงๆเนี่ยพระเอกตัวจริงในสำนวนคดีนี้ก็คือชุดตำรวจสอบสืบสวนสอบสวน ซึ่งเป็นพยานเบิกความและก็ ผู้เชี่ยวชาญในคดี ในกรณีที่ มีการตรวจหลักฐานต่างๆและตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนซึ่งสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมด อัยการก็มีหน้าที่นำข้อเท็จจริงทั้งหมดนี่ขึ้นสู่ศาล มาพิสูจน์ว่าจำเลยมีความผิดนะครับฝ่ายจำเลยก็มีหน้าที่ หาหลักฐานมาหักล้างว่าตัวเองไม่ผิดเห็นไหมฮะ ส่วนทนายที่แต่งตั้งไปนะฮะก็ไปช่วยอัยการ นะเป็นผู้ช่วยอัยการเพื่อง่ายว่าอัยการนั้นยังขาดตกบกพร่องอยู่ไหม ในส่วนไหนจะเสริมเติมแต่งได้ไม่ใช่ตัวหลักนะครับไม่ใช่ตัวหลักพี่น้องต้องเข้าใจว่านี่คือเรื่องจริงที่ผมมาพูดในกระบวนการยุติธรรมและก็หลักความเป็นจริงคนที่จะทำงานหนักที่สุดก็คืออัยการเจ้าของสำนวน บางทีคดีนี้เป็นคดีกระแสสังคม อัยการก็จะตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับมีหัวหน้าทีมมีผู้ช่วย ในการจัดเรียงเอกสารเอกสารก็เยอะในส่วนนี้นะครับ เอ่อเพราะว่าตัวหลักที่จะมานำสืบนะตั้งแต่เริ่มต้นเปิดประเด็นแห่งคดีอาจจะมีการแถลงวาจาเปิดคดีไหมหรือไม่จำเป็นก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นหลักพี่น้องประชาชนต้องเข้าใจหลักนะครับ ผมบอกว่าคดี ชมพู่บ้านกกอกนะอย่าหลงประเด็นอย่าไปมองว่าทนายที่แต่งตั้งมาต้องเป็นทนายที่เก่งพูดเก่งเชี่ยวชาญนะครับ คือหลักๆมันอยู่ที่สำนวนหลักก็คือที่อัยการ นะอัยการจังหวัดมุกดาหารก็หลายคนที่มีความเชี่ยวชาญนะแน่นอนครับ คือพระเอกตัวจริงก็คืออัยการนะครับในการที่จะทำหน้าที่เป็นทนายแผ่นดิน ดังนั้นพี่น้องต้องเข้าใจหลักนะครับอย่าไปอะไรมาก จริงๆวันนี้ผมออกมาพูดก็เพื่อให้มันเกิดความกระจ่างชัด กับพี่น้องประชาชนคนที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองฝ่าย แน่นอนครับฝ่ายจำเลยก็ต้องมีทีมทนายในการที่จะมาแก้ต่างก็เป็นกำลังใจให้สองฝ่ายทั้งแม่ชมพู่นะที่สูญเสียลูกสาวไป และก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนะครับ ก็เป็นกรณีต้องออกมาสู้คดีนะก็วันนี้ก็เห็นเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครไปไหว้พระ และก็จะไปเจอประธานกรรมาธิการกฎหมายนะครับ ทางสสศิระเจนจาคะก็เป็นสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ไปครับช่องไหนที่ เพียงพอรับฟังได้ว่าตัวเองนั้นจะรอดพ้น โดยหลักๆแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมายนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญให้สิทธิ์คุ้มครองดูแลประชาชนอยู่แล้ว พี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยในประเด็นว่าแม่น้องชมพู่และก็พี่น้องประชาชนที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับแม่น้องชมพู่อย่าหลงประเด็น นะฮะหลงประเด็นหมายความว่าเข้าใจผิดว่าทนายฉันแต่งตั้งมานั้นต้องเป็นตัวหลักในการทำคดีไม่ใช่นะครับคนที่จะเป็นตัวหลักในคดีนี้ก็คืออัยการ จริงๆแล้วการนำสืบพยานต่างๆนะครับอัยการจะเป็นคนดำเนินกระบวนการพิจารณาเป็นตัวหลักส่วนทนายที่รับการแต่งตั้ง ในชั้นศาลขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมและทนายโจทก์ร่วมนั้นก็ไปช่วยในส่วนหนึ่งนะก็เป็นกรณีที่ออกมาพูดให้พี่น้องเข้าใจบทบาทและหน้าที่ในการทำคดี ผมต้องวางตัวเป็นกลางนะครับให้กำลังใจทุกคนพี่น้องประชาชนอยากฟังประเด็นไหนว่าคดีนั้นจะออกมารูปแบบใดในคดีนี้ผมก็สามารถวิเคราะห์ได้ ให้ความเห็นทางด้านกฎหมายได้ในฐานะที่มีประสบการณ์ในการทำคดีมาพอสมควร ก็จะมาพูดมาเล่ามากล่าวให้พี่น้องฟังพี่น้องครับการที่เรารับฟังไว้ด้วยเหตุและผลและมีองค์ความรู้ก็ทำให้เรานั้นมีความเข้าใจในคดีมากขึ้น และก็อย่าไปติดตามหลงไหลมากเราเชียร์ใครชอบใคร เราก็ วางไว้ด้วยเข้าใจด้วย นะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิชนออกมาพูดมาคุย มาชี้แนะมาสังเคราะห์วิเคราะห์ปัญหาข้อจริงเกิดขึ้นให้พี่น้องได้เข้าใจหลักคิด พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้คิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ว วันนี้ผมทนายบุญในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมืองดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ